การเปลี่ยนแปลงการปกครองมาถึงระบอบประชาธิปไตยเนี่ยศาสนาจางลงนะ จางลงจะมากเลยเดี๋ยวนี้ศาสนาต้องช่วยรักษาตนเอง ต้องรักษาตนเองถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยหลงทางซะแล้วเนี่ย จะพาโยมหลงทางไปใหญ่เลย สิ่งที่มาบดบังพระพุทธศาสนาที่สุดปัจจุบันนี้คือเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆสังเกตท่าที่ไหนให้เครื่องรางของขลังนั่งทางในไสยศาสตร์เสกเป่า คนไปเป็นแสนไม่ถามหาธรรม แม้แต่รูปก็จะไม่เห็นรูปของพระพุทธเจ้าจะเห็นแต่รูปผู้ที่เราจะไปหานั่นแหละคอเหาะแค่แง่บังพระพุทธบังพระธรรมบังพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าจึงปรับอาบัติพระตั้งแต่ทุกกฎถึงปาราชิกเรื่องการแสดงฤทธิ์แสดงเดช พระองค์หนึ่งเก่งมาก หลวงพ่อคูณเราทุกวันนี้ที่ว่าเก่ง ลักษณะเกือบคล้ายกันคือท่าน ภิกษุองค์หนึ่งในสมัยนั้น ท่านปิลินทวัชชะ เป็นพระอรหันต์พูดกูกูมึงมึงเหมือนหลวงพ่อคูณเนี่ย แต่ไม่ได้ว่ากูกูมึงมึงหรอกว่าไอ้ถอย พูดกับใครเนี่ยไอ้ถอย ท่านมีฤทธิ์มีเดชขนาดเส้นหญ้าเส้นเดียวดึงมาเนี่ย เพ่งนิดเดียวกลายเป็นทองคำ เป็นสร้อยเป็นแหวน เพ่งไปที่ปราสาทที่ศาลไม้กับดินกลายเป็นทองคำไปหมดเลย ทีนี้ วันหนึ่งเกิดเรื่อง ท่านใช้ฤทธิ์ใช้เดชเกิดเรื่องเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าปรับอาบัติแล้วห้ามพระสงฆ์ว่าต่อไปเนี่ยใครแสดงฤทธิ์แสดงเดชเพื่อลาภสักการะก็ดีเพื่อชื่อเสียงก็ดีกับคนทั่วไปปรับทุกกฎ เพื่อรักษาเกียรติภูมิของพุทธศาสนาก็ปรับเพื่อให้เขาเห็น กับคนทั่วไปที่เขายังไม่ได้บวชเป็นอนุปสัมบันปรับปาจิตตีย์ ถ้ามีจริงถ้าไม่มีจริงถือว่าตายเลย เด็กหญิงคนหนึ่งมันร้องไห้ มันอยากได้สร้อยมันอยากได้กำไลมือมันอยากได้เข็มขัดทองคำมันอยากได้ตุ้มหูทองคำในงานนักษัตริย์เขากำลังจะมีงานใหญ่ร้องห่มร้องไห้ ท่านไปบิณฑบาตท่านก็ถามเพราะเป็นโยมอุปถากมันร้องไห้ทำไมอีนางน้อยเนี่ย กำลังเป็นสาวน้อยบอกมันอยากได้สร้อยได้แหวนมันเกินตัวข้าวจะก่อหม้อยังไม่มีก็ไม่รู้จะหาไหนให้มันมันร้องไห้ไม่ทำอะไรช่วยพ่อแม่มา 2-3 วันแล้ว ท่านหยิบเส้นหญ้ามาเพ่งนิดเดียว เอาไปให้มัน สายสร้อยทองคำเต็มคอกำไลทองคำเต็มมือเข็มขัดทองคำเต็มเอวตุ้มหูทองคำเดินไปเที่ยวกับหมู่เพื่อนแหมเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ เจ้านายราชบุรุษเห็นจับ มันรวยผิดปกติลูกคนยากคนจนมันไปขโมยใครมา พอถูกจับปั๊บ นางก็บอกว่าพระเอาให้พระไหนจะรวยมาถึงบอกพระปรินทวัชชะ ก็เลยไปแจ้งพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าพิมพิสารบอกว่าลงโทษยังไม่ได้ต้องสอบถาม แต่ถ้าเป็นพระเนี่ย ไปนิมนต์ พระเจ้าแผ่นดินให้ไปนิมนต์มา มาสอบถามจริงหรือไม่ท่านก็บอกว่าจริงมันไม่ใช่ทองคำอะไรดอกเส้นหญ้าเฉยๆพูดกับใครลงท้ายท่านจะบอกว่าไอ้ทอย มันเป็นไปไม่ได้ดอกหญ้าจะเป็นทองคำว่าแล้วท่านก็เลยถามว่าปราสาทหลังนี้ของมหาบพิตรราชสมภารเนี่ยมันแล้วด้วยอะไรไม้ โบกดินโบกปูนถ้ามันจะเป็นทองคำขึ้นมาล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ท่านก่อนเพ่งจิตไปนิดเดียวมันกลายเป็นทองคำอลามไปหมดเลย ก็เลยพากันเชื่อสยบยอมไปหมด ข่าวก็เล่าลือไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเรียกเข้าไปพบเลยกลางคืนประชุมสงฆ์ การกระทำเช่นนี้ ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนานมันปิดบังพระพุทธเจ้าปิดบังพระธรรมปิดบังพระสงฆ์ นี่เป็นการทำลายรากฐานของพุทธศาสนาปิดบังความภาคเพียรพยายามของคนอื่นทำให้เขาโง่ ปรับอาบัติทุกกฎ จากนี้ต่อไปใครจะแสดงฤทธิ์แสดงเดชอุตริมนุสธรรมอันยิ่ง ที่มีจริงในหมู่มนุษย์ทั่วไปเพื่อลาภสักการะเพื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ ปรับอาบัติห้ามพระบิณโทระบินขึ้นไปเอาบาตรไม้จันทร์เพื่อให้เขาได้รู้ว่าพระอรหันต์พุทธศาสนามีจริงอย่างนี้คนหลั่งไหลไป ตามไปที่เวรุวันไม่มีใครสนใจพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีใครสนใจเขา ไปหาองค์เดียวมันบังเพื่อนหมดเลย พระพุทธเจ้าเรียกมาสอบถามเอาบาตรมาทุบทิ้งแจก เอาไปเป็นยาทาตาแดงแต่นี้ต่อไปห้ามแสดงฤทธิ์แสดงเดชกับอนุปสัมบันทั่วไปปรับปาจิตตีมันบังพระรัตนตรัยบังพระพุทธบังพระธรรมบังพระสงฆ์ถ้าทำกันอย่างนี้ศาสนามันจะหมดไปไวเนี่ย คนยังไม่เข้าใจธรรมมันจะหลั่งไหลไปนั่นมันบังกันถ้าไม่มีจริงปรับปาราชิก แต่ปัจจุบันนี้บังกันใหญ่หลวงแล้วหน้าหนังสือพิมพ์อะไรต่ออะไรโฆษณาขึ้นไม่มีใครรับผิดชอบเลย ปกติท่านให้พระนี่รับผิดชอบด้วยกัน เตือนกันได้ ธรรมิกาลขาวรณคุติงสังวิทหติ ภิกขุสุเอวเมวะรูโปอาชีโวเสวิตโพนะเสวิตโพ เธอจะต้องรับผิดชอบคุ้มครองความเป็นธรรมชอบธรรมในหมู่ภิกษุเช่นเดียวกันกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ควรเสพไหมอาชีพอย่างนี้ควรทำไหม หรือไม่ควร ต้องรับผิดชอบช่วยกันเดี๋ยวนี้รับไม่ได้ ฉันจะรับแต่ชอบว่าผิดฉันไม่เอา คืนไปเตือนกันก็เป็นเรื่องใหญ่เข้าไปอีก มันก็เลยลำบากจำเป็นก็ต้องผ่าทางตันออกมา มิฉะนั้นก็ตันครอบกันอยู่ตรงนี้ อาตมาก็เลยมีความรู้สึกว่าบัดนี้มันน่าเป็นห่วงอย่างนี้ ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ